ไม้กระบอกไม้กระบอกสวนหัวกับกระทะ กระทะกับกระบอง กระทะกับกระบองตรงนี้ครับ ลูกชิ้นฟัน ฟันไม่ยั้งฟันไม่ยั้งทีมสีน้ำเงินเจ็บหนักวิ่งหนีไปก่อน สิบหก คนสุดท้ายทุกคนวงจะบีบมาจนวงสุดท้ายแล้วนะ บีบไม่ต้องฆ่าฟันกันเอง และเอ็งฟันอย่างนั้นเป็นเป็นพี่พี่ก็ไม่กล้าไปเหมือนกันกูกลัวกลัวมีดเข้าหัวตายไอ้สีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วเรียบร้อยสีม่วงฟันสีขาวฉับสองฉับสองฉับสามฉับหรือเปล่าอยู่นะสีม่วงเหลือสามเยอะสีม่วงฟันฉับไปเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel วันนี้นะคะจัดจะมาสร้างห้องนะคะเล่นกีฬาสีกันค่ะกติกาจะเป็นยังไงนะคะจะสนุกขนาดไหนนะคะต้องรอติดตามชมในคลิปนี้เลยแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม go to สองล้าน subscribe นะคะครบสองล้าน sub เดี๋ยวจะพาทัวร์บ้านเลยนะคะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วตามเข้าไปดูคลิปนี้กันเลยจ้า ให้ใส่เสื้อยืดนะคะแบบนี้เท่านั้นนะคะก็คือจะใส่สีอะไรก็ได้พี่จะ fix ไว้ให้นะคะสีละสี่คนเท่านั้นนะเวลาได้รางวัลก็คือจะได้ทั้งหมดทั้งสี่คนเลยสำหรับคนสุดท้ายที่เป็นผู้ชนะนะคะสมมุติว่ามีคนใส่สีเขียวลายนี้ทั้งหมดสี่คนอันนี้คือสีเดียวกันสีเดียวกันสามารถ teaming กันได้อย่างถ้าสมมติว่ามีคนใส่เสื้อตัวนี้สามคนแล้วอีกคนนึงเขาใส่เสื้อสีขาวลายขาวลายนี้กับขาวลายนี้พี่จัดให้เป็นคนละสีนะแดงแบบนี้พี่ถือว่าให้นะถือว่าได้ถ้าเป็นแดงล้วนแบบนี้ได้ถือว่าชัดเจนแต่ถ้าเป็นสีขาวแล้วมีลายแถบอย่างเงี้ยพี่ให้เป็นแบบขาวคนละสีนะตานี้เราจะอนุญาตให้
Okay.
teaming กันได้นะคะเฉพาะคนที่ใส่เสื้อสีเดียวกันใส่คนละสีแล้วเดินด้วยกันถือว่าผิดกติกาตัดสีไม่ได้รับรางวัลทั้งสองสีโอเคไหมทุกคนเข้าใจไหมหนูเข้าไปไม่ทันไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาละค่ะทุกคนครับเกมนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันนะคะแล้วสีผมมาลงไหนไม่รู้ไม่รู้ครับแต่ถ้าเดินเจอกันก็สามารถ teaming กันได้แต่จะ teaming ไม่ teaming ก็ได้แล้วแต่แต่อนุญาตให้ teaming ได้นะคะอันนี้สุดแล้วแต่พวกหนูเลยนะสุดแล้วแต่พวกหนูเลยบางคนมีคนเดียวก็เล่นคนเดียวไปนะไม่เป็นไรหรอกคนเดียวอาจจะเฟี้ยวก็ได้นะคะตอนนี้สี่สิบเจ็ดคนนะเหมือนจะหลุดไปหนึ่งคนละเรียบร้อยค่ะสีอะไรแตกไม่รู้ อาร์ เอ็ม God เรียบร้อยค่ะสีดำปาดหัวสีเหลืองไปเออเสื้อเดียวกันเสื้อเดียวกันมีการเช็คให้ดูด้วยเสื้อเดียวกันนะ teaming กันได้ถือว่าได้แต่แม่งมึงอย่าฟันกันเองนะเว้ยเพื่อนด่าตายห่าเลยฟันกันเองอะ <laughs> เอาว่าสีน้ำเงินนะคะรุมฟันสีดำค่ะแล้วเพื่อนสีดำเขามาช่วยแล้วนะเขาจะมาช่วยเอาว่าดำกับน้ำเงินค่ะศึกสีดำกับน้ำเงินซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่จังหวะนี้เอาอ่ะดำไล่ว่ะดำข้างล่างก็ไล่กันอีกนะคะจับกลุ่มกันให้ดีนะคะจังหวะนี้สีดำเสื้อเยอะมากจริงสีดำแม่งหลายทีมจัดเลยแต่มันจะมีดำ Friday อยู่ที่เสื้อเหมือนกันเอาอ่ะอันนี้น่าจะแก๊งไอมานไอมานนะไอมานไอบูเลตนะคะไอพัดไอพัดแตกแล้วเลยลูกชิ้นโอ้โหไอพัดแตกไปแล้วเพื่อนแตกไปหนึ่งน้องชาย ฟันฟันฟันกันเองชิบหายแล้วแม่งยิ่งคมๆอยู่ด้วยฟันกันเองแล้วครับจังหวะนี้สีน้ำเงินนะเป็นทีมของพี่กรณ์นี่หว่าเอ้ยนี่สีน้ำเงินเป็นทีมนี้นะทีมนี้ไอเอเลี่ยนแล้วเองไม่อยู่กับเพื่อนหรอคำให้อย่างเงี้ยนะแล้วให้เพื่อนมาไล่ฟันนะนะเรียบร้อยโดนไล่กลับค่ะทีมสีดำทีมสีดำตรงนี้โดนไล่กลับค่ะสีน้ำเงินไล่หวดแล้วค่ะสีดำข้างหน้านี่ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะแล้วตรงนี้ลูกชิ้นนะคะต่อยไปต่อยมีไม้กระบอกไม้กระบอกสวนหัวกับกระทะกระทะกับกระบองกระทะกับกระบองตรงนี้ครับลูกชิ้นฟันฟันไม่ยั้งฟันไม่ยั้งทีมสีน้ำเงินเจ็บหนักวิ่งหนีไปก่อนลูกชิ้นใช้จังหวะนี้พันยานะคะสีขาวสีขาวเพื่อนกันเพื่อนกันย่อย่อให้กันสานความสัมพันธ์กันก่อนน้องผู้หญิงเหมือนไม่ค่อยไว้ใจว่าว่าแบบไอหมอนี่มันมันมันโอเคว่ามันมันจะฟันกูวะฟันเราเราทีมสีขาวเหมือนกันสีขาวมีอยู่ทีมเดียวเนาะ สีเขียวฟันหนูนั่นไง สนุกไหมคนที่เข้าไปเล่นแล้วตายห่าเนี่ยพี่ถามว่าสนุกไหม เอาละค่ะมันจัดจัดอยากเล่นอีกอะดิอยากเล่นอีกอะดิรอบหน้ามันน่าต้องสนุกกว่านี้แล้วเราต้องจัดทีมกันให้ดีๆ เอาแล้วนะคะ มีคนฆ่ากันเองสีขาวมึงอย่าเพิ่งฟันกันเองมึงเอาน้องผู้หญิงไปด้วยน้องผู้หญิงเขายืนงงอยู่เนี่ยเอาน้องเข้าไปด้วยอ่ะเรียบร้อยตรงนี้วงเริ่มบีบเข้ามาชิดเรื่อยๆแล้วนะคะหลายสีนะคะเริ่มฟาดฟันกันเองแล้วนะใครทีมไหนก็ดูจำหน้าจำตาจำเสื้อกันเองนะเพราะพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเองสีอะไรเดี๋ยววันหลังเราต้องให้ใส่เสื้อลายเดียวกันไว้มันจะได้แบบเห็น mark ง่ายๆแต่นี่คือมันเป็นการลองครั้งแรกนะคะครั้งแรกอยู่ครั้งต่อไปมีแน่นอนพี่รู้สึกสนุกเหมือนกันแต่ว่ามันนานนิดนึงนะเวลาเราคัดหงคัดห้องอะไรเงี้ยอ่ะละสีม่วงมีการแบ่งยาแบ่งไอวอลกันนะคะ แบ่งยาแบ่งไอวอลกันเออเสื้อธงเสื้อทีมต้องมาแล้วอันนี้น่าจะมาด้วยกันนะทีมสาวๆเรียบร้อยไอพีไอพีเห็นหนุ่มเสื้อดำเสื้อดำเป็นอะไรกับเสื้อดำไม่รู้ทีมนี้ขอให้ได้ฟันเสื้อสีดำไว้ก่อน เอาจริงนะใครเป็นใครพี่เม่งก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย <laughs> และเอ็งฟันอย่างนั้นเป็นเป็นพี่พี่ก็ไม่กล้าไปเหมือนกันกูกลัวกลัวมีดเข้าหัวตายไอ้สีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วเรียบร้อยสีม่วงฟันสีขาวฉับสองฉับสองฉับสามฉับหรือเปล่าสีม่วงเก็บสองหรือเปล่าเราเหมือนจะฟันกันเองเรียบร้อยแล้วสีขาว สีขาวมันจะมีหลายเซนหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน จังหวะนี้ใครเป็นใครไม่รู้ค่ะมัวซัวตัวเหลวกันหมดเลยค่ะ <laughs> มั่วกันหมดแล้วตอนนี้ช็อตนี้จังหวะนี้แล้วทีมที่แบบมีสีดำหลายทีมสีขาวหลายทีมนะบอกเลยปวดหัวจัดอ่ะไอทีมที่ใส่เสื้อเหมือนกันมันจะจบๆเลยเว้ย เนี่ยสีม่วงสีม่วงไล่ละสีม่วง เอาดิเอาดิฟันกันฟันกันเห็นสีฟ้าอยู่ตรงนั้นนิ่งๆเอาเอาดิเอาดิ สีฟ้ายังอยู่นะสีฟ้าอันนี้เสื้อสีฟ้าเวนส์เดย์เหมือนจะมีสี่คนอันนี้เหมือนจะทีมไอปิ่น ทีมนี้เหมือนจะมีสองคนมั้งปะถ้าจำไม่ผิดพี่ไม่แน่ใจสองหรือสามหรือสี่ ต้องออกไปเช็คหน้าต้องออกไปเช็คที่คลิป สิบหกคนสุดท้ายทุกคนวงจะบีบมาจนวงสุดท้ายแล้วนะบีบไม่ต้องฆ่าฟันกันเองสุดท้ายแล้วสีไหนจะชนะอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้แต่เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวพี่จะเอาหน้าแบบหน้า stat ขึ้นให้ดูนะว่าใครที่หนึ่งนะคะถ้าเกิดสมมติว่าแบบมันมันไม่เห็นชื่อนะสีน้ำเงินตอนนี้คือเหลือเยอะจัดละสีแดงค่ะสีแดงอย่าฟันกันเองน้องอันนั้นเพื่อนนั้นเพื่อนเดินตามตูดกันอย่างกับจะฟันกันเลยฮัลโหลเพื่อนกันไม่ใช่หรอหรือว่าคนไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ อันนี้คือเองจะตามไปคุยกับเขาหรือยังไง เพื่อนกันอ๋อขอดูเสื้อชัดๆหน่อยว่าใช่เพื่อนกันหรือเปล่าใช่ไหมดูจากทรงแล้วน่าจะขอเช็คก่อนว่าแม่งเพื่อนกันหรือเปล่า เออเอาดิสีดำยังเหลือไหมดำเซตไอ้บูเลตอ๋อยังเหลืออยู่นะเหลือแต่ไอ้บูเลตมั้ง สีม่วงยังเหลืออยู่นะห้าหกนะ ห้าหกกับแปดนะยังเหลืออยู่สิบสามสิบสี่ยังอยู่นะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก นะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอันนี้ทีมเดียวกันนะ ยังเหลืออยู่สามคนด้วย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเหมือนจะคู่กันด้วยคู่นี้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบนะคะอยู่คู่กันสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดยังเหลือคู่กันอยู่ นะยังเหลือคู่สีเขียวแตกแล้วสีเหลืองก็แตกหมดแล้วนะคะตอนนี้สีม่วงยังอยู่นะสีม่วงเหลือสามเยอะสีม่วงฟันฉับไปเลยค่ะไอหมอนี่มันฟันไปเก้าคิวแล้วไอกระต่ายโหด กระต่ายโหดนะคะกระโดดฆ่าเพื่อนนะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะคะ ใครจะเหลืออยู่นี่ไม่รู้นะ จะเหลือกันอยู่ครบทีมหรือเปล่าเราจะเหลือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายเป็นสีอะไรนะสีแดงเรียบร้อยสีน้ำเงินเก็บสีแดงออกไปสีแดงยังเหลืออันนี้แดงคู่กันปะ จริงๆดูจากตัวเลขก็รู้ละ สีม่วงยังเหลือสองคนนะสีน้ำเงินเหลือคนหนึ่งนะ สีแดงเหลือสองคนนะสีดำวันนี้เหมือนจะเหลือแค่คนเดียวนะคะเหลือคนเดียวอันนี้เป็นดำผู้รอดชีวิตแบบสุดท้ายเลยที่แบบเข้ามาตอนท้ายห้าคนสุดท้ายค่ะเอาละค่ะสีไหนจะเป็นฝ่ายอยู่รอดนะคะแล้วเรียบร้อยเอเลี่ยนเก็บไปอีกหนึ่งนะ เหลือสีม่วงสีน้ำเงินนะคะสีแดงแล้วก็สีดำเหลือสี่สีค่ะทุกคนสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะต้องมารอดูเลยครับ แล้ววงบีบแล้วนะคะตรงกลางคือก้อนหินนะและสีม่วงตั้งไอวอลกันไปก่อนนะ เอเลี่ยนกับเคียวของเขานะกำลังหามุมที่อยู่ตรงกลางอยู่สีแดงก็น่าจะนั่งพันยาเหมือนกันสีดำตรงนี้ลกจัดสีดำน่าจะไปก่อนเป็นคนแรกเลยแล้วเรียบร้อยสีดำแตกไปตามไปด้วยสีแดงนะคะและสุดท้ายสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ ยาฮู สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะนะคะและผู้เหลือรอดคนสุดท้ายของสีน้ำเงินคือเอเลี่ยนนะเก็บไปทั้งหมดสิบห้าคิวนะต่อมาคือทีมสีม่วงใช่ไหมหยกไอหยกสีม่วงหรือสีดำนะศูนย์คิวได้ที่สองไปนะคะแล้วคนอื่นๆก็สภาพตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะเราจะมาเล่นกิจกรรมอย่างนี้อีกนะในช่อง stream นะคะใครที่อยากเล่นกิจกรรมอย่างนี้ก็อย่าลืมตามเข้ามาดู stream กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแจกรางวัลให้น้องก่อน